สวัสดีครับนี่กับผม Hengjear Gaming ครับนี่ก็อยู่กันในเกม Roblox ในชื่อว่า Pet Simulator เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กับคลิปสรุปอัปเดตที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับสำหรับอัปเดตที่ ยี่สิบ นี้นะครับจะเป็นอัปเดตที่เรียกได้ว่าเป็นอัปเดต part สองของ Event Lucky Tile หรือว่า Event กระเบื้องนำโชคนั่นเองนะครับโดยอัปเดตนี้นะเพิ่ม Area Event มาทั้งหมด สาม Area ก็คือ Area ห้า หก และ เจ็ด นะครับผมโดยอ่า Event Lucky Tile เนี่ยจะถูกย้ายมาที่ Area ที่ เจ็ดเนาะก็ทุกอย่างเหมือนเดิมครับเก็บแต้มนะครับแล้วก็ เก็บขีดนี้ให้เต็มเพื่อสุ่มไอเทมนะครับโดยสิ่งที่เพิ่มเข้ามานี่จะเห็นได้ชัดเลยนะคือตรงกลางนี้จะมีเครื่องที่ชื่อว่า Lev Upgrade นะครับโดย Lev Upgrade เนี่ย จะใช้ตัวของ Lev Upgrade Ticket นะครับในการ เอามาอัปเกรดสิ่งต่างๆนะครับทั้งหมดนะครับผมแปดอย่างนี้นะครับผมโดยก็จะมีอัปเกรดโอกาสการออกฮิวนะครับใน การสุ่มกระเบื้องเนี่ย ซึ่งฮิว ในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นฮิวนี้นะครับฮิวเลฟจากกัวนะครับสามารถอัปเกรดโอกาสการที่เราจะสุ่มได้ ticket ซึ่ง ticket นี้ก็หาได้จากอีเวนต์นี้เลยครับผม Lucky Tile ก็คืออันนี้ ก็จะอยู่ในการสุ่ม กระเบื้องอันนี้นะ แล้วก็อันที่สามนะครับจะเป็นอัปเกรดการสุ่มได้ diamond จากกระเบื้องนะครับผมอันที่สี่นะครับคือ double item ก็คือได้ไอเทมแบบ double นะก็คือคูณสอง นั่นเอง เพิ่มโอกาสที่เราจะได้ไอเทมคูณสองนะครับแล้วก็ Egg Luck ก็คือเพิ่มโชคของการสุ่มไข่ไข่ก็คือไข่ตัวนี้นะครับไข่ที่อยู่ตรงกลางอันนี้เลย damage นะครับก็คือเพิ่ม damage ในการตีอันต่อไปนะครับ Enchant Upgrade เพิ่มโอกาสที่ สมุด Enchant ที่อยู่ในการสุ่มเนี่ยนะครับผมให้อัปเกรดเป็น tier ที่สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับผมโดยปกติมันจะอยู่ที่ tier ไอ วี tier V เนาะก็อันนี้ก็จะเพิ่มโอกาสที่อาจจะขึ้นไปเป็น tier อ่า วี ไอ นะครับ tier หก tier เจ็ดอย่างนี้นะครับผม นะเป็น tier ที่ถูกขึ้นแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับเป็น Potion Upgrade ก็ คล้ายๆกับ Enchant ก็คือเพิ่มโอกาสที่มันจะมีน้ำขวดน้ำยาที่ อ่า tier สูงขึ้นอยู่ในการสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับ Lev Upgrade Ticket นะครับจะสามารถหาได้จากอีกที่หนึ่งนะครับก็คือ Global Event นี้นะครับก็คือของรางวัลตรงนี้นั่นเองแต่ถ้าทุกคนไม่เห็น Lev Ticket อยู่ในนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าของรางวัลมันจะเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะครับผมนะเอาถ้าเอาวิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือหาจากอ่า อ่า Event Tile เนี่ยนะครับผมและสัตว์ยักษ์ใหม่ตัวหนึ่งนะครับผมนอกในไข่ฟองนี้เนี่ยก็คือ Huge Lev Butterfly นั่นเองนะครับผมสำหรับพลังสัตว์เลี้ยงครับระหว่างในโลกอีเวนต์กับโลกปกติจะไม่ตรงกันนะครับผม โดยสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในโลกปกตินะครับหรือว่าจากอีเวนต์อื่นเนี่ยเช่นอีเวนต์ Good versus Devil นะครับผมอีเวนท์ที่แล้วเนี่ย รวมถึงสัตว์เลี้ยงของโลกปกตินะครับผมทุกตัวเลยนะครับผมถ้าเอามาใช้ในโซนอีเวนต์นี้นะครับจะมีพลังอยู่แค่ สามสิบ เท่านั้นนะครับจะไม่มากและไม่น้อยไปกว่านี้ ซึ่งถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับที่มาจากโลกอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นพลังอย่าง สามสิบ ขึ้นไปนะครับผมจนถึงประมาณหมื่นเนาะแต่ว่าถ้าทุกคนนะครับกลับมาในโลกปกติเนี่ยนะครับผมพลังสัตว์เลี้ยงก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับก็จะพลังก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิมนะครับและสำหรับสัตว์ยักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับผมคือ Huge Disco Ball Dragon นะครับผมนะโดยจะอยู่ในแพ็คที่ชื่อว่า Disco Pack นะครับผมซึ่งแพ็คนี้นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ Exclusive Shop แล้วก็ตรงนี้เลยอันแรก Disco Pack โดย Disco Pack เนี่ยจะไม่ใช่แพ็คที่ฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เราสามารถเช็คของรางวัลได้จากข้างล่างนี้นะครับนี่มีสัญลักษณ์เดี๋ยวทั้งหมดสี่ตัวให้โอ้มีไททานิกด้วยฮะแต่ว่าแพ็คนี้เนี่ยเราจำเป็นต้องคือของรางวัลอันแรกเนี่ยมันจะให้เราฟรีนะครับพออันที่สองมันจะให้เราจ่ายห้าสิบ Robux และจากนั้นก็ฟรียาวเลย คือผมไม่แน่ใจนะว่ามันให้จ่าย Robux เยอะกว่าหนึ่งอันหรือเปล่าเพราะว่าผมก็ไม่ได้เติมซื้อแพ็คนี้เนาะและแพ็ค Exclusive ใหม่นะครับก็คือแพ็ค Exclusive Valkyrie Egg นะครับมีไททานิกนะครับก็คือ Titanic Valkyrie Pegasus นั่นเองนะสัตว์ยักษ์สองตัวนะเป็น Huge Valkyrie Wolf แล้วก็ Huge Valkyrie Dog นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ถ้าสำหรับอัปเดตนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ